สวัสดีครับ เจอกันกับ EP นะครับกับผมพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับ วันนี้ก็มีตัวปืนนะครับมาแกะกล่องให้ดูกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปืนลูกกรดจาก Mossberg นะครับมาให้ดูเนาะเรียกได้ว่าบ้านเรานี่ก็มีลูกกรดมาหลากหลายค่ายนะครับ มีตัวที่ตัวเลือกในตลาดก็ที่น่าสนใจก็เยอะนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือก แล้วก็เป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจที่ผมอยากจะมาลองรีวิวอยากจะลองแกะกล่องให้ดูนะครับ โอเค มาลองดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับความรู้สึกแรกในการเปิดกล่องขึ้นมา เราเจออะไรบ้างนี่เลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นชุดคู่มือแล้วก็ตัวแมกกาซีน 25 นัดนะครับ แล้วก็มีกุญแจนะครับกุญแจล็อกปืนเนาะโอเค เราจะเอาวางไว้ก่อนเนาะแล้วก็เอาออกมาดูตัวแมกกาซีนบ้างนี่เราจะแยกออกไปนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวช่วยโหลดกระสุนนะอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตัวปืนกันด้านในเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวปืนด้านในก็ห่อถุงพลาสติกไว้เป็นอย่างดีนะครับ ตัวนี้เลยนะโอเค จากความรู้สึกแรกนะครับ น้ำหนักค่อนข้างที่จะเบามากๆนะครับ เพราะว่าด้วยเจ้าตัวพานท้าย synthetic นะครับ นี่เลย ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ มา ลองดูกัน ขออนุญาตเก็บของก่อนนะครับ ตัวนี้ เก็บของสักครู่นะครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกันเนาะ โอเค หลังจากที่นำตัวปืนออกมานะครับ นี่รูปร่างค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ ตัวนี้ก็คือตัว Mossberg International 702 plinkster นะครับ ก็จะอยู่ในโหมดปืนที่เอาไว้ยิงเล่นแล้วก็ไว้ยิงสันทนาการนะครับ แล้วก็เป็นปืนที่เหมาะกับการฝึกฝนนะครับ ก็รูปร่างหน้าตาก็อยู่ในโซนสเกลเลยนะครับ เป็นปืนเล็กๆที่เอาไว้ฝึกฝนนะครับ เอาไว้ให้เด็กๆยิงก็ได้นะครับ ตัวนี้เนาะเดี๋ยวมาลองดูกันเนาะ ก่อนอื่นจะทำอะไรกับตัวปืนนะครับ ขออนุญาตเคลียร์ปืนให้ดูก่อนนะครับ เพราะว่านี่ใส่ safety flag ไปแล้ว ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ นี่นะครับ ถอด safety flag ออก อันนี้ปืนปลอดภัยไม่มีลูกนะครับ ตัวนี้เนาะ นี่เคลียร์ให้ดูเลยไม่มีลูกนะครับ นี่ โอเค ไม่มีลูกนะครับ ปืนปลอดภัยเนาะ นะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัว magazine นะครับ 25 นัดนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นปืนรุ่นใหม่ที่ออกมาของตัวนี้ รุ่นเดิมเนี่ยจะเป็น magazine 10 นัดนะครับ เดี๋ยวผมเอา magazine ให้ดูนะ magazine 10 นัดอยู่ไหนนะ ขออนุญาตนะครับ โอเค นี่นะครับ ก็คือนี่ magazine 10 นัดนะครับ นี่สามารถใส่ได้ด้วยกันนะครับ นี่ผมจะลองใส่ให้ดูนะ ลองดูนะ โอเคเนี่ยก็จะสามารถใส่ได้ด้วยกันนะครับ อันนี้คือรุ่นเก่านะครับ จะเป็นอย่างนี้เนาะ นะครับ เดี๋ยวขอปลดออกก่อนนะครับ อาจจะปลดยากนิดนึงเนาะนะครับ ปืนใหม่ด้วย ปลดยากจัง โอเค อาจจะปลดยากนิดนึงนะครับ เพราะว่า ของใหม่นะครับ เราก็จะมาประกอบเขานะครับ ให้เป็นความสวยงามนะครับมาลองดูกันเลย ใส่เข้าไปเนาะนี่ ตัว magazine ใส่ยากนิดนึงนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ สวยงามนะ โอเค สำหรับตัวปืนนะครับ ผมจะเริ่มจากด้านหน้านะครับ ตรงนี้เนาะ โอเค จากหน้าด้านปากลำกล้อง ตัวนี้ก็มีการคราวปากลำกล้องไว้นะครับ แล้วก็หรือว่าคว้านปากลำกล้องนะครับ ให้ป้องกันนะครับเกลียวนะครับ ไม่ให้ตกกระแทกนะครับ สมมติว่าเราทำปืนตกหล่นโดยลำกล้องด้านหน้าเนี่ยครับ ตกไปนะครับ ตัวคราวเนี่ยก็จะป้องกันเกลียวเราไม่ให้ตกกระแทกพื้นโดยตรงนะครับ ตรงนี้เลยนะ แล้วก็ ด้านตรงนี้นะครับก็คือด้านหน้าเนี่ยมีครอบศูนย์นะครับอยู่นะครับบางศูนย์ไว้แล้วก็เป็นศูนย์ไฟเบอร์ออปติกสีแดงนะครับสวยงามนะครับ ลำกล้องตัวนี้อยู่ที่ 18 นิ้วพอดีพอดีนะครับเนาะแล้วก็ตัดมาที่ศูนย์หลังเนี่ยเป็นศูนย์ที่ปรับได้สี่ทิศทางนะครับซ้ายขวาบนล่างนะครับ สวยงามเนาะด้านหลังนี่ก็จะเซาะร่องไว้นะครับนี่ลดแสงสะท้อนเนาะนะครับลำกล้องนี่ก็เป็นลำกล้องรมดำนะครับตัวนี้การทำงานของระบบตัวปืนเนี่ยเป็นระบบ blowback นะครับคล้ายๆกับ 10/22 นะครับหรือว่าปืนในซีรีส์เดียวกันนะครับที่อยู่ใกล้เคียงกันเนาะ จะขนาดเท่ากันเลยนะครับตัวนี้เนาะ ด้านตรงนี้ครับถัดเข้ามาหน่อยก็จะเป็นนะครับหูต่อหูกวินเนาะจะมีทั้งหน้าแล้วก็ทั้งหลังนะครับให้เราใช้งานสำหรับสายที่สายล่ากเข้าป่าก็จะสามารถใช้ได้นะครับ ใช้สายสะพายเข้าป่าได้เลยแล้วก็ด้านข้างนะครับนี่ตรงนี้แล้วก็เนี่ยครับด้านข้างก็จะทำผิวเปลือกส้มไว้นะครับเพื่อเวลาที่เราคลิปปืนแบบนี้นะครับ จะได้ไม่ลื่นนะครับโอเคนะ ด้านหลังนะครับอยู่ที่ตรงกระโหลกของตัวปืนนะครับตรงนี้นะครับ ใช้ราง 11 มม หรือว่ารางของ CZ ได้เลยนะครับตัวนี้ก็สามารถติดรางแล้วก็ติดกล้องได้ด้วยนะครับของ CZ ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น safe mag นะครับสมมุติว่าถ้าเราจะค้าง โบนะครับนี่ ถ้ามี magazine นะครับถึงจะค้างโบได้นะครับตัวนี้ถ้าเราถอด magazine ออกนะครับวิธีการถอด magazine จะออกแบบมาดีมากตัวนี้จะเป็นตัวให้กดนะครับตรงนี้ได้เลย แล้วก็สามารถดึงออกได้เลยนะครับสมมติเราใช้งานอยู่นะ เนี่ยเราใช้งานแล้วก็สามารถดึงออกได้เลยนะครับ นะ อันนี้ magazine ยาวหน่อยนะครับก็เลยทำให้การดึงเข้าดึงออกเนี่ยค่อนข้างจะลำบากเล็กน้อยเนาะ นะครับแต่ก็ดีอย่างที่ว่าถ้าไม่มี magazine เนี่ยเขาจะไม่สามารถยิงได้นะครับก็จะค้างลูกเลื่อนค้างสไลด์ไม่ได้นะครับค้างโบไม่ได้นะครับประมาณนี้เลยเนาะ โอเคครับ สำหรับตรงนี้ก็นะครับเป็นตัวปลด magazine นะครับเขาจะทำมา match กับตัวนี้พอดีนะครับ ทำให้ช่วยปลดง่ายขึ้นเนาะอันนี้ก็บรรจุที่ 25 นัดนะครับนี่ผมจะบอกว่า magazine เนี่ยผมชอบตัวนี้มากเลยนะ ตัวนี้ก็มันบรรจุง่ายดีเราก็แค่ดึง ตรงนี้ลงมานะครับก็จะสามารถหยอดลูกเข้าไปได้แล้วนะครับตัวลิ้นแม็กก็จะลดลงนะครับนี่เลย เราก็บรรจุลูกได้เลย ตัวนี้ก็ออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับตรงนี้ผมชอบนะออกแบบมาดีนะครับ ออกแบบมาดีมากแล้วก็ตัวโก่งไกเนี่ยเป็นโพลิเมอร์นะครับเป็น synthetic โพลิเมอร์เช่นเดียวกันกับเจ้าตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับถ้ามองเผินๆเนี่ยก็คือ 10/22 นั่นแหละแต่ว่า ช่วงราคาเนี่ยจะถูกกว่าแล้วก็ผมมองว่าของแต่งตัวนี้น้อยกว่านิดนึง มีข้อตามนี่นะครับของแต่งน้อยกว่านิดนึงแต่ผมว่าตัวปืนเนี่ยแทบจะไม่ต่างกันเลยนะดูพันท้ายทุกอย่างนะครับนี่ สวยงาม ตัวนี้ก็ safe นะครับ เดี๋ยวลองดูน้ำหนักไกกันบ้าง มีการแบบหน่วงเล็กน้อยเนาะสมมุติว่าเราดึงมานะครับแล้วก็ ตัวนี้จะให้ระยะที่ลากไกลพอประมาณพอชนกำแพงแล้วก็ออกแรงนิดนึง ลั่นไกนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดดูน้ำหนักไกกันดีกว่าว่าจะได้สักเท่าไหร่นะครับ มาลองดูกันนะครับ อยู่ที่4 ปอนด์ครึ่งนะครับเรียกได้ว่าเป็นปืนที่นำมาไว้ใช้งานนะครับยิงเล่นจริงๆเพราะว่าตัวปืนให้น้ำหนักมาที่4 ปอนด์ครึ่งน้ำไกที่4 ปอนด์ครึ่งถือว่าเป็นน้ำหนักที่ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับสามารถที่จะให้บุตรหลานหรือว่าเด็กๆเนี่ยครับฝึกฝนยิงและใช้ตัวนี้ได้นะครับโอเคเลย แล้วก็ด้านท้ายของพันท้ายนะเป็นยางรองพันท้ายนะถึงจะเป็นลูกกรด.22นะแต่ก็ยังไม่ละเลยความใส่ใจใส่พันท้ายยางไว้ด้วยตัวนี้ก็เป็นช่องอากาศนะครับนี่ สวยงามใช้ได้เลยแล้วก็คันหลังเนี่ยสามารถที่จะดึงได้ง่ายนะตรงนี้ ดึงได้ง่ายเลย เป็นปืนที่น่าเล่นอีกตัวนะครับน่าสนใจเลยนะครับ ชอบเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ที่สำคัญมีลำกล้องที่เป็นลำกล้อง free flow นะก็คือลำกล้องลอยนะครับที่สาวกลูกกรดทุกคนก็น่าจะเข้าใจดีว่าลำกล้อง free flow นี่มีไว้เพื่ออะไรนะครับนะ โอเคนี่ก็พามาดูคร่าวๆนะครับตัวนี้ผมว่าเหมาะกับการยิงเล่นสันทนาการมากเลยนะครับด้วยคำว่า Plinkster นะครับก็เหมาะกับการยิงเล่นนะครับสันทนาการนะครับ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าทำกลุ่มในระยะไกลๆเนี่ยจะดีหรือเปล่านะครับในระยะ50 เมตรถ้ายังไงเนี่ยผมอาจจะขออนุญาตถ้ามีโอกาสเนาะจะไปยิงศูนย์เปิดเลยให้ดูที่ระยะ50 เมตรจะเป็นยังไงแล้วก็ดูการใช้งานของตัวปืนว่าจะติดขัดไหมในช่วงที่เรายิงเร็วๆนะ ผมว่าเขาเหมาะกับกีฬาที่แบบ action หน่อยนะตัวนี้เหมาะกับการที่ไปตั้งเพจแล้วก็ไล่ยิงเหมือน mini rifle นะครับ mini IDPA อะไรประมาณนี้ในรุ่น mini rifle ก็น่าใช้ได้นะครับ ลำกล้องที่ 18 นิ้วแล้วก็ความยาว overall ของตัวปืนนะครับตัวนี้อยู่ที่ 37 นิ้วโดยประมาณนะครับแล้วก็มาดูเรื่องน้ำหนักกันบ้างว่าเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะใส่ magazine เข้าไปด้วยแล้วก็มาชั่งดูว่าเท่าไหร่กันนะครับ โอเค น้ำหนักของตัวปืนรวม magazine นะครับ ลองดูกัน 1.883 กิโลนะครับ1กิโล8ขีดเกือบ1กิโล9ขีดนะครับด้วย magazine ด้วยนะครับ ใช้ได้เลยนะน้ำหนักก็เบานะครับจริงๆถ้าบ้านผมมีเด็กโตสักหน่อยผมก็น่าจะนะครับตัวนี้บอกเลยสารภาพว่าแอบปันใจให้เล็กน้อยนะครับ ด้วยช่วงราคาด้วยคือตัวนี้สวัสดิการกรมการปกครองเนี่ยอยู่ที่ 20,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะครับ 20,000 ต้นๆแล้วก็จะมีตัวที่เป็น magazine ตัวนี้จะมี2รุ่นนะครับก็คือรุ่นเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าจะมี magazine มาให้แบบรุ่น magazine เดิมตัวนี้ magazine 10 นัดก็คืออยู่ที่ 19,000 ไปปลายๆนะครับตัวนี้ก็ได้ magazine ตัวนี้มาก็อยู่ที่ประมาณ 20,000 ต้นๆนะครับ ค่อนข้างดีเลยนะครับอ้อลืมบอกไปว่าตัวนี้ก็เป็นปืนที่ Made in Brazil นะครับก็นำเข้าภายใต้ชื่อของบริษัท Mossberg นะครับตัวนี้ เหมาะกับการยิงเล่นดีครับก็คร่าวๆประมาณนี้นะแต่ถ้ามีโอกาสเนี่ยผมก็อยากจะไปลองยิงให้ดูนะครับไปลองทำกลุ่มดูว่าตัวปืนจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าน่าสนใจมากผมมาเจอแป๊บแรกก็ ใช้ได้ แล้วก็เท่าที่ผมไปนั่งไล่อ่านดูในต่างประเทศเนาะคือคนที่เล่น4/22อยู่นะครับเบนมาตัวนี้ก็เยอะนะครับด้วย ช่วงของราคาแล้วก็ ในเรื่องของการทำงานของตัวปืนที่ติดขัดน้อยนะ เรียกได้ว่าน้อยมากนะครับที่จะเจอในการติดขัด โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องฝากไว้เท่านี้ครับเจ้าตัวนี้ Mossberg International 702 plinkster นะครับไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสวัสดีครับ